ดูบรรยากาศวันนี้นะครับผม พายุฝนเข้าอย่างหนักเลยครับผมที่เกาะพีพี ดูเรือเล็กนะฮะ เรือเล็กต้องจอด ไม่ออกจากฝั่งเลยนะครับผม เนี่ยเรือเล็กเรือหาปลา เรือ หางยาวพานักท่องเที่ยว ก็เข้ามาจอดนะฮะตกอย่างหนักเลยครับทั้งลมทั้งฝนเลยครับผม อันตรายมากนะฮะ อะไรที่เสี่ยงก็อย่าเสี่ยงนะครับ โอ้ตกหนักมากครับ อันตรายอันตรายคลื่นแรงมาก ขอให้ทุกคนทุกท่านปลอดภัยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ เรือหางยาว เอามาจอดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝั่ง ฝั่งทางนู้นนะฮะที่ไกลๆท่าเทียบเรือทางนู้นทางโรงพยาบาลนะฮะ นี่พังถล่ม ตามชายหาดพังลงมาเยอะมากเลยนะฮะนู่นที่ไกลๆนู่นนะ โอ้ จอดเป็นระเบียบเลยนะฮะออกออกจากฝั่งไม่ได้เลยครับ เรือเล็กห้ามออกจากฝั่งนะครับ